ช่างโจ๊กลำปางขวัญใจช่าง คลิปนี้ช่างโจ๊กจะเป็นขวัญใจช่างคนไหนเดี๋ยวไปดูกันครับผมได้ยินเสียงเลื่อยไม้แอดแอดแอดอยู่เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าปะเผื่อเราจะได้เทคนิคงานช่างอะไรแลกกับของฝากของเราได้ โอ้ยกำลังอร่อยเลย กินข้าว
กินข้าวกินข้าวเหนียว
กินข้าวก่อนแล้วค่อยว่าเนาะ ผมขออนุญาตติดไมค์หน่อยได้ไหมพี่
คุณทำครับ
พี่บุญธรรมเป็นเป็นช่างใช่ไหมรู้จักช่างโจ๊กไหม
รู้จัก แต่ไม่ไปสัมผัสกันเลย เดี๋ยวเราจะชื่อแต่เช่นผมได้ยินอยู่
อ๋อ อ๋อเคยดูใช่ไหมครับอันนี้ทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย
บ้าน
หรือบ้าน อ๋อ
บ้านเก่า
หรือบ้านเก่า
มีวันเก่า
ปกติก็รับจ้างรื้อบ้าน
พวกเดียวกันนี้วันนี้ก็ทำบ้านอยู่ที่หนึ่ง
อ๋อรื้อแล้วก็ไปรื้อแล้วก็ไปสร้างอ๋อพี่มาจากแจ้ห่ม
เจ้าหมวก มันจะคือ เจ้าห่มครับ
รับรับงาน
ทั่วไปทั่วไป
ในลำปางนี่เลย
ครับ
อ๋อแล้วมันซื้อไม้ต่างจังหวัดด้วยไหม
ซื้อกับ
ต่างจังหวัดก็ไป
ไม่สักนะไม่สักสวนนี่นะ
เวลา ทำงานนะครับผมกลางวันก็เราจะเอาไอ้พวกช่างเขาก็จะเอากับข้าวไอ้อย่างอันเนี้ยพี่ใครเอามา
มันเล่นนู้นเนี่ยไม่ร้อน
ร้านเนาะ ต่างคนต่างเอามาแล้วก็จะเอามารวมกัน
อืมมารวมกัน
รวมกันแล้วมากินอย่างเงี้ยมันก็อร่อยแล้วมีเหล้ามาไหมวันนี้
ผมมาเป็นแกลลอนเนี่ย
เดี๋ยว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 ผมขอเติมหน่อยนะ
ได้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 เต็มได้เต็มได้
อันที่หมดเดี๋ยวขอเติมนิดหน่อย รับจ้างรื้อบ้านนะครับผมก็จะซื้อพวกไม้เก่าอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เอาไปประกอบเป็นบ้านนะครับผมเมื่อกี้ก็ได้คุยกับเจ้าของบ้านนะครับผมบ้านหลังนี้ก็คืออยู่มาตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่รุ่นรุ่นน่าจะรุ่นยายแล้ว ก็บ้านหลังนึงก็คือความทรงจำนะครับผมแต่ว่ามีเหตุที่จะต้องย้ายบ้านนะครับผมมันก็ทิ้งเอาความทรงจำไว้นะครับผมนี่มีทั้งเนี่ย รูปนะครับผม แล้วก็มี อะไรอะข้าวของพวกเนี้ยอยู่ในความทรงจำทั้งนั้นนะครับก็ ถ้าใครเคยจากบ้านตัวเองอาจจะรู้ดีนะครับผมอิ่มแล้วเรียบร้อยวันนี้ก็ได้ ฝากท้องไว้กับพี่บุญธรรมนะครับผมไม่รู้จักกันหรอกเด็กคนไทยนะครับผมเจอกันเจอหน้ากันครั้งแรกก็ชวนกันกินข้าวเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวนึกว่าพี่ชวนผมกินข้าวเดี๋ยววันนี้ผมมีข้าวให้คืนคืนใช้คืน
ครับครับ
อ่าครับ
ดีแล้วเพิ่งได้รู้รู้จักกัน
ครับ
เป็นครั้งแรกที่มาได้เจอกันนะ
นี่อ่ะ ปกติเราจะให้เลือกระหว่างเหล้ากับข้าวแต่ว่าพี่บอกว่ามีเป็นแกลลอนเลยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวข้าวสาร
ข้าวสาร
สิบห้ากิโล ใช่ไหมเนาะโอเคครับผม
ขอบคุณมากนะครับ
นี่ เลี้ยงข้าวผม
ในช่าง
ผมก็มอบให้นะครับผมเดี๋ยวพี่พูดตามผมนิดนึงช่างโจ๊กขวัญใจช่าง
โรงงานที่ ช่างโจ๊กขวัญใจช่าง
อ่า ขอบคุณครับผมเอาพี่ไปเลย
ครับขอบคุณมากครับ
ให้จริง